เรื่องของยันเนี่ย หลายคนก็อยากจะรู้ว่ายันน่ะมีกี่อย่างกี่ประเภท ยันทั้งมีทั้งฝ่ายบู๊และฝ่ายบุญ ถ้าอาจารย์วิเคราะห์มา ฝ่ายบู๊ก็คือพวกที่อยู่ยงคงพันชาตรี สองฝ่ายบุญก็คือฝ่ายที่เมตตา เช่นเจ้าความคิดเสน่ห์เมตตากับตัวเอง สำหรับอาจารย์คิดแบบนี้แยกเป็นสองประเภทให้เข้าใจง่ายๆแต่อาจารย์ชอบเล่นสายเมตตา สายเมตตาก็คืออะไร พวกสาริกาการเจรจา หงส์ นี่ กวางเหลวหลัง และที่สำคัญที่อาจารย์ชอบคือยันจิ้งจก ทำไมถึงชอบยันจิ้งจก เพราะจิ้งจกเนี่ย อาจารย์คิดตามแบบง่ายๆอ่ะ ครูโบราณเนี่ย เขาจะดูจิ้งจกเนี่ยทำอะไร เป็นอย่างไร เขาก็นั่งมองจิ้งจกคิดขึ้นมา แล้วคิดเป็นคาถาคิดเป็นบทมา น่าจะเป็นที่มาแบบนั้นมากกว่า เพราะหนึ่ง จิ้งจกแล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ สีผิวของจิ้งจกอยู่กับแดงก็เป็นแดงแคมๆออกแดงหน่อยกลมเกลี้ยกลมกลืน สองอยู่กับพื้นขาว ก็เป็นจิ้งจกขาว อยู่กับ กระดานสีดำ ก็ออกดำๆลายๆดำๆเหมือนกลมกลืนเนี่ย เราดูดีๆ เข้าห้องน้ำเราก็ต้องเจอจิ้งจก หิ้งพระก็ยังเจอจิ้งจกอีกอ่ะ ก็เรียกว่า น่าจะเป็นสัตว์ที่ประเภท เข้ากับสังคมได้ทุกประเภท ก็เรียกจิ้งจกเปลี่ยนสีคำโบราณก็ว่างั้นนะ เพราะการที่มีจิ้งจกเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ดูเออจิ้งจกน่าจะมีความหมายแบบนี้นะ เมื่อเป็นจิ้งจกมีความหมายเปลี่ยนสีต่างๆแล้วเนี่ย เราก็เลยสนใจว่าจิ้งจกเนี่ยก็คือเสน่ห์ใช่ไหม เมตตา เราไปอยู่สังคมไหน เราก็ครอบกับคนนั้นได้ อาจารย์จึงศึกษาจิ้งจกเป็นพิเศษ ครูบาอาจารย์ที่อาจารย์สอนมา หลายท่าน และได้ศึกษาตากตำรามาโดยเฉพาะครูอาจารย์ท่านหนึ่งที่ปทุมธานีสมัยก่อนท่านดังเรื่องจิ้งจกมากเลย อาจารย์เรียนวิชาจิ้งจกอยู่สามปี เรียกว่าโดดเด่นของท่านก็คือหนึ่งเกี้ยวปี้ สองสะดุ้งปี้ จิ้งจกด้วน จิ้งจกลายเสือจิ้งจกสองหาง นะ จิ้งจกหงายท้อง เนี่ยทั้งหมดเจ็ดแปดอย่างเก้าอย่าง อาจารย์ก็เลยมาพลิกแพลงในยุคของอาจารย์เอง จิ้งจกแล้วเนี่ยมันต้องมีเสน่ห์ เพราะเราเล่นเสน่ห์ก็ต้องมีว่านเสาหลง ว่านดอกทองนี่เป็นหลักเลย บังเอิญไปเจอว่านดอกทองสายพันธุ์ทั้งหมดเก้าชนิด อาจารย์ก็แยกจิ้งจกออกเป็นเก้าชนิด ตัวในครูตัวครูทั้งหมด พูดแบบแบบภาษาง่ายๆ จิ้งจกว่านดอกทองอุมา เกี้ยวปี้ ถ้าบอกจิ้งจกสะดุ้งปี้ ก็คือจิ้งจก ว่านดอกทองคงรัก ไล่กันตามลำดับ วิชาจิ้งจกเป็นวิชาที่แปลก สำหรับอาจารย์ เพราะหนึ่ง ก่อให้เกิดการเข้าสังคม ได้ทุกประเภท มวลมิตรมีมากมาย การเจรจาได้ตลอดทุกสังคม ผ่านได้หมด สอง จิ้งจกสองหางประเภทโชคลาภ คนเขาลือเนี่ยบ้านไหนมีจิ้งจกสองหางเนี่ย รับรองถูกหวยมีโชคมีลาภตลอดเวลา นะ จิ้งจกยังทั้งมีด้านอำนาจ คือจิ้งจกพยัคฆ์ลายเสือ และที่สำคัญคือ บางวิชาในจิ้งจก วิชาจิ้งจกพลิกแผ่นดิน เกี่ยวกับการ พลิกชะตาชีวิตตัวเราเอง มันสุดยอดแห่งวิชาเนี่ย ในจิ้งจก มันยังมีอีกมากมาย สมัยก่อนอาจารย์อยู่กับครูบาอาจารย์ท่านนั้นจนได้ครูบาอาจารย์ตั้งชื่อให้อาจารย์ว่า ราชาจิ้งจก และสำคัญที่สุดคือ ว่านมวลสารต่างๆที่ประกอบ ที่ใช้ในการเรื่องจิ้งจกด้วย มัน สุดยอดแห่งวิชานี้อาจารย์ขอเสนอเลยนะว่าคือจิ้งจก เราลองดู ลองพิจารณากันดู ว่าดีอย่างไร มองด้วยเหตุผล มองด้วยความเป็นจริง นะครับ